มาจ้า อาหารเย็นยายบุญค่ะ วันนี้ก็มีแกงเห็ด 3 อย่างนะคะ กับแตงโมเหมือนเดิมค่ะ มาจ้า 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 นี่ดูแตงโมนะคะ ทุกมื้อต้องมีแตงโมค่ะ มาจ้า มาจ้า กินข้าวนำกันเด้อ นี่ให้ดูใกล้ๆ นะคะ น่าอร่อยไหมคะ แกงเห็ด 3 อย่างค่ะ ใส่หลายๆ อย่างนะคะ แต่ผักก็มีบวบ มีฟักทอง มีใบนางรัก มีปลาร้าค่ะ ใส่พริกเม็ดหนึ่งค่ะ ทานได้ค่ะ วันนี้กินได้ กินแซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บๆ ดูข้าวยายบุญนะคะ นี่ <laughs> ยายบุญกินข้าวเท่านี้นะคะ ขอบอก มาจ้า มาจ้า ยายบุญกินข้าวกับยายบุญเด้อค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มากินนะคะ เดี๋ยวยายบุญจะตักให้ดูนะคะ บุญชิมให้ดูนะคะ ใส่ย่านางด้วยนะคะ โอ้โห อร่อยมากค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ดูนะคะ เห็ดล้วนๆ ค่ะ อร่อย มาจ้า มาจ้า อร่อยลำจะนัก ลำแต๊ลำว่าจ้ะ นี่ข้าวยายบุญ ฮ่าฮ่า ยายบุญกินข้าวเท่านี้นะคะ บ่อยู่เป็นหยัง ทั้งซังทั้งห่วง มาจ้า มาจ้า ดูใกล้ๆ นะคะ เดี๋ยวก่อน ยายบุญกลัวคลิปยายบุญหลุดนะคะ ยายบุญค่อยๆ ประคองกล้องลงก่อน น่าอร่อยนะคะ มากินแกงเห็ดค่ะ อร่อยมากค่ะ ยายบุญชิมให้ดูอีกรอบก็ได้ค่ะ นี่เห็ดล้วนๆ ค่ะ มีแต่เห็ดนะคะ มีหน่อไม้ด้วยนะคะ ใส่หน่อไม้ด้วย ใส่หน่อไม้ ใส่เห็ด กินให้ดูไหมคะ มีเห็ดหูหนูด้วย มีฟักทองด้วย น่าอร่อย กินแตงโมให้ดูด้วย <laughs> ฮ่า ยายบุญกินข้าวกับแตงโมค่ะ ทุกวันนะคะ ต้องมีแตงโมอย่างนั้นกินข้าวไม่ได้นะคะยายบุญแก่แล้ว คนแก่ก็จะกินข้าวกับแตงโมนี่แหละค่ะ มาจ้า มาจ้า มาทานข้าวกับยายบุญ มากินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ น่าอร่อยไหมคะ กินคนเดียว เที่ยวคนเดียว นอนคนเดียว ลูกนอนอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่างคนเดียว ไม่มีใครกินกับยายบุญใช่ไหมคะ เชิญเพื่อนๆ มากินนะคะ กินข้าวนำกันเด้อ มาจ้า มาจ้า อาหารเลิศรสค่ะ จ้า มารับประทานตามท้องเรื่องค่ะ ดูแตงโมนะคะ ยายบุญก็กินแบบนี้ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ค่ะ แกงเห็ดก็กินได้ประมาณ 4-5 คำกินเล่นนะคะ แต่ถ้ากินข้าวต้องเอาแตงโมใส่แล้วก็กินค่ะ เพื่อให้มีอะไรอยู่ในท้องนะคะ ตอนแรกยายบุญก็กินข้าวได้แล้วนะคะ แต่พอมาไม่สบาย 3 วันเริ่มเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ทานอะไรเข้าไปก็จะเอาะๆ ตลอดค่ะ มาจ้า มาค่ะ ข้าวยายบุญน่ารักไหม ข้าวหอมนะคะเนี่ย ข้าวหอมมะลินะคะ ดูจ้า ดูจ้า ข้าวหอมมะลินะจ้า ยายบุญกินข้าวหอมมะลิค่ะ ยายบุญกินข้าวแข็งๆ ไม่เป็นนะคะ วันนี้ก็แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด 3 อย่าง แล้วก็ใส่หน่อไม้ ใส่ฟักทอง ใส่บวบค่ะ มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวจะทิ่มให้ดูนะคะ มีใบนางรักด้วยนะคะ นี่แกงแบบบ้านนอกเรานะคะ นี่ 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 น่าอร่อยตามท้องเรื่อง เห็นไหม มีเห็ด เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดญี่ปุ่นหรือเปล่านี่ เห็ดอะไรแบบนี้ แบบนี้ บุญเรียกไม่เป็นนะคะ เห็ดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ยายบุญเรียกไม่เป็นค่ะ มีฟักทอง ยายบุญชอบกินฟักทองนะคะ มาจ้า มาจ้า กินข้าวนำกันเด้อ ใครอยากกินข้าวกับยายบุญ ใครหิวมานะจ๊ะ มานะจ๊ะ มาจ้า มาจ้า กินมีประโยชน์นะคะ ฟักทองนี่มีประโยชน์มากนะคะ ขอบอก ดูใกล้ๆ นะคะ นี่ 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 น่ารับประทานนะคะเนี่ย ดูสิคะ อุ้ย เห็ดขาวจั๊วะเลยเนี่ย อุ้ย ลำจะนัก ลำแต้ ลำว่าค่ะ แซ่บ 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 แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาเด้อ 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 แซ่บหลาย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอค่ะ แซ่บกะด้อ แซ่บกะเดี้ยค่ะ ฮ่าฮ่า ลำจะนักปะล้ำปะเหลือค่ะ แซ่บอีหลี มาจ้า มาจ้า กินแกงบ้านเราค่ะ กินง่ายๆ สไตล์ยายบุญนะคะ กินอะไรก็ได้นะคะ กินง่ายๆ กิน ตอนนี้กินน้ำพริกไม่ได้ค่ะ ปลาร้าก็มีค่ะ แต่กินไม่ได้นะคะ มันเหม็นนะคะ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับยายบุญนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปแชร์ไปค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ มากินข้าวกับแกงเห็ดนะคะ กินแบบบ้านๆ ค่ะ แต่มีสารอาหารมีประโยชน์นะคะ มาจ้า มาจ้า กินข้าวจ้ะ มานะคะ กินข้าวกับยายบุญนะคะ ยายบุญจะลงไลฟ์แล้วนะคะ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปแชร์ไปค่ะ มาจ้า มาจ้า ลงแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ